ตาเขาจะไปตลาดนัด พ่อก็ตั้งใจฟัง
มันเล่าไปมันขำไปก็เลยสงสัยมันคืออะไร
ตาเขาไปตลาดนัดแล้วเขาจดโพยตามที่ยายสั่งเอาไว้ แล้วเขาก็หันมาบอกหนูว่านี่ตาจดไปว่า กระดูกซุปกระดูก speed อะไรกระดูก speed เล้ง เล้งเร่ง speed แล้วเขาไปตลาดแล้วเขาก็งงว่าอะไรกระดูก speed อะไร เขาก็งงเอง
จดเองงงเอง
เข้าไปเอง กระดูก speed เป็นเล้ง เล้งเร่ง
เร่ง
อ๋อ
เร่ง speed
อ๋อ
คิดได้เนาะ
เขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วย
เขาเก่งมากอะเขาแบบหัวเขามันไวมาก
เออเขียนเป็นภาษาอังกฤษเลยนะกระดูก
กระดูก speed
speed ภาษาอังกฤษ แล้วมันคืออะไร
แต่ลืมไปถึงปุ๊บลืม
พอค้ากระดูก speed พอค้ากระดูก speed
แล้วเขาให้